สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ มาพบกับครูแนนอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูแนนมีนิทานมาเล่าให้ฟังนะคะ นิทานคำกลอนสระเอาะนะคะ ชื่อเรื่องว่าติดเกาะทะเลาะกันใหญ่นะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่าในเรื่องนี้เขาจะพูดถึงอะไรกันบ้างนะคะ
หน้าปกนะคะ นิทานคำกลอนสระเอาะ เรื่องติดเกาะทะเลาะกันใหญ่ หน้ารอง นิทานคำกลอนสระเอาะ ติดเกาะทะเลาะกันใหญ่ วันหยุดเหมาะเหมาะ เที่ยวเกาะดีกว่า เงาะเต็มตะกร้า ขนมาใส่เรือ แมวเหมียวฉอเลาะ ปะเหลาะชวนเสือ กระโดดเกาะเรือ คาบเสื่อไปด้วย ลิงจ๋อหัวเราะ เหาะโหนเก็บกล้วย ขอเที่ยวเกาะด้วย ขนกล้วยลงเรือ แก้วจิกเจาะเจาะ เจาะลูกมะเดื่อ เที่ยวเกาะทางเหนือ เก็บมะเดื่อตามมา เห็นเกาะกระโดด โลดเต้นเริงร่า เกาะสวยจริงหนา เฮฮาสุขใจ ตุ้มตุ้ม เสียงเรือแตก เรือแตก ติดเกาะทะเลาะกันใหญ่ เรือแตกเพราะใคร โทษไปโทษมา แมวปลอบประเหลาะ เลิกทะเลาะดีกว่า เสาะหาไม้มา จากป่ากลางเกาะ ต่อแพแข่งขัน สังสรรค์หัวเราะ ไม่ต้องติดเกาะ เพราะเราช่วยกัน ภาพนี้จะเป็นภาพสามมิติของเหล่าสัตว์ทั้งหลายนะคะ ที่ล่องเรือออกจากเกาะกันได้แล้วนั่นเอง
นิทานเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับการที่มีสัตว์ต่างๆนะคะ ล่องเรือไปใช่ไหมคะแล้วก็เกิดเรือแตกแล้วก็ไปติดอยู่ที่เกาะ แต่ว่าติดอยู่ที่เกาะนานไหมคะ ไม่นานเลยเพราะว่าสัตว์เหล่านี้มีความสามัคคีและช่วยเหลือกันในการต่อแพนะคะ ก็เลยทำให้สัตว์เหล่านี้ไม่ได้ติดเกาะนานๆนะคะ เด็กๆก็เหมือนกันนะคะ เวลาคุณครูมอบหมายงานกลุ่มให้เด็กๆก็ควรที่จะมีความสามัคคีนะคะ งานจะได้เสร็จลุล่วงไป แล้วก็ทำให้งานของเราเนี่ยสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย